ร้องเพลงอะไร
ขอพี่บี้ครับ
เต้นด้วยป่ะ
เต้นครับ
เฮ้ยจริงเปล่า
นี่เดี๋ยวก่อนต้องถามถ้างั้นนะศิลปินที่ชอบน่ะใคร
เออ
พี่บี้หรือเปล่าถ้างั้น
ครับ
คนอื่นมีไหม
ขวัญใจสุดๆร้อง
ขวัญใจ
ขวัญใจคือพี่บี้
ได้เต้นได้
ครับ
โชว์น่ะ
โชว์ซะหน่อยนะ
เห็นเธอไม่กล้าโทรมาก็เลยไม่กล้าโทรไป
อาหารตรงนี้เลยสิครับสมมติคุณผู้ชมอยู่ตรงนั้น
เกรงใจเดี๋ยวเธอกลัวเธอเปล่าๆเราเพิ่งพบกันเองไม่ทันเป็นเรื่องเป็นราวกลัวคิดถึงว่าไปจะไม่ดีไม่ถึงฝัน ก็มันชื่นใจ พูดคำไหนตั้งตัวไม่ทันจะกดรับใจก็สั่น นี่แปลว่าเธอก็คิดถึงฉันมากใช่ไหม Wait a minute รอหน่อยรอหน่อยอยากรับมากจริงๆขอลาหน่อยนิดหนึ่งนิดหนึ่งกำลังนึกคำอยู่ Wait a minute รอก่อนรอก่อนอย่าเพิ่งรีบวางหูฉันจะรีบบอกว่า I love you love you ที่เธอโทรมา
นี่
สวัสดีครับ สวัสดีน้องริชาร์ดนะครับ เมื่อกี้เห็นเต้นไปแล้ว Wait a minute รอหน่อยรอหน่อยชอบมากเลย แล้วก็ มีท่อนที่เหมือนกับว่าไม่ใช่ท่อนฮุกแล้วแบบมีแบบโยกโยกด้วยสไตล์ตัวเองนะฮะชอบชอบแต่ถือว่าเป็นคนที่มีสไตล์แล้วก็มีเขามีลีลาเป็นของตัวเองนะครับผมยังไงก็ขอให้น้องริชาร์ดนะครับทำตามความฝันอย่างตั้งใจนะครับ แล้วก็ฝันนั้นไม่ไกลเกินเอื้อมแน่นอนถ้าน้องริชาร์ดมีความพยายามนะครับพี่บี้เป็นกำลังใจให้แล้วกันนะครับ ไอ้ปื๊ดนายแน่มากไอ้ปื๊ดเราโอกาสนะ เราจะมาเต้นแข่งกันนะครับ
หาเงินได้เอง
ซื้อบ้านหลังใหญ่